อะไรย่อยได้ย่อยนะครับอ่าพี่ก็บอกว่าอันนี้นะครับพี่แปลงต่อนะ มันสาม สี่ใช่ไหมสามคูณสี่ใช่ไหม แล้วสี่เนี่ยคือสองคูณสองใช่ไหม เรียบร้อยนะครับน้องเห็นว่านะครับในที่สุดนะครับรูปที่มันซ่อนออกมานะก็ปรากฏกายให้น้องเห็นแล้ว น้องก็สังเกตเห็นความ คล้ายคลึงกันนะครับ อ่ะนะครับมันมีเลขสามเหมือนกันนะยังไม่ต้องสนใจว่ามันมีรูทหรือว่าอะไรไม่ต้องตกอกตกใจมันมีเลขเดียวกันนะ แล้วสามก็แยกไม่ได้แล้วด้วยนะจุดเริ่มต้นคือตรงนี้อีกครั้งนะครับ น้องมองไปก่อนว่าใครแยกย่อยๆได้ย่อยให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับนี่คือขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นแรกย่อยทุกอย่างให้ละเอียดพี่ตุ๊กก็ชอบพูดไปโม้ไปนะครับขั้นแรกนะครับย่อยให้ละเอียด จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเจ็ดรูทสามน้องย่อยไม่ได้แล้วค้างไว้ก่อนข้างหลังน้องย่อยเรียบร้อยแล้วเรียกค้างไว้ก่อนน้องเห็นความแตกต่างของ น้องเห็นความคล้ายคลึงของสามแล้วนะครับทีนี้เรื่องของเรื่องคือ อุปสรรคของเราหรือเสี้ยนหนามของเราเนี่ยมันคือเราไม่อยากให้รูทอยู่ตรงนั้นน่ะเธอไม่อยู่ตรงนั้นได้ไหมอย่าอยู่ตรงนั้นได้ไหมฉันไม่สบายใจนะครับ พี่ไม่ต้องการให้รูทสามอยู่ข้างหน้าเพราะปกติที่เราเคยเจอมารูทมันอยู่ข้างหลัง อ่านะครับ อ่าน้องดูต่อนะครับงั้นพี่ก็ต้องเอามันออกนะแต่วิธีการเอามันออกเนี่ยนะครับมันมีอยู่อย่างเดียวคือน้องต้องดึงตัวร่วม น้องต้องดึงตัวร่วมซึ่งหลายคนก็มองออกแหละถ้ามันบวกมันลบมันอยู่สองก้อนนะมันดึงตัวร่วมแน่นอนแต่มันจะดึงได้อย่างไรล่ะในเมื่อมันเป็นสามกับรูทสาม อ่าหลายคนก็เริ่มปิ๊งไอเดียมาว่าอ๋อพี่ก็ หนูก็เคยดูพี่ตุ๊กมาแล้วนี่นะก็ก็คือสามเนี่ยมันเป็นรูทสามได้ค่ะ อ่ามันก็คือรูทสามกำลังสอง ก็ใช่เลยครับและจุดเริ่มต้นมันก็จะไหลลื่นแล้วคราวนี้ก็จบแล้ว มันจบแล้วในนี้งั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยมันสำคัญที่สุดคือน้องจะต้องเริ่มจากอ่ะมาทวนอีกครั้งนะครับหนึ่ง ตัวไหนย่อยได้ย่อยให้ละเอียดก่อนสองมองสิ่งที่คล้ายคลึงกันสามพยายามดึงตัวร่วมหรืออะไรก็ตามนะครับสี่อย่าให้มีรูทอยู่ข้างหน้านะครับเพราะมันไม่เข้ากับรูปแบบของเราเท่าไหร่นะครับโอเคไหมทุกคนนะครับเราเข้ากันตอนต่อไปนะ นะครับ ทีนี้นะครับน้องก็บอกว่าน้องก็ดึงตัวร่วมออกมานะครับนะก็ดึงรูทสามออกมานะ หุ้มนะครับงั้นข้างในก็จะเหลือเป็นเจ็ดใช่ไหมลบด้วย ทีนี้นะครับน้องก็เห็นไหมนะครับว่านะครับน้องอย่าเพิ่งไปสนใจไอ้ตัวข้างหน้านะครับ พี่จะสนใจเฉพาะสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนี้เท่านั้นนะครับอ่านะครับโอเคไหม โอเคไหมทุกคนครับพี่สนใจเฉพาะสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนะครับเพราะนั้นนะครับน้องก็จัดรูปตรงนั้นก่อนนะครับสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนะน้องเห็นว่ามันเข้าตามรูปแบบเราแล้วนะครับทีนี้น้องทำไงล่ะ สองหน้าหลังใช่ไหมน้องไปเพ่งที่ตรงที่เป็นรูทใช่ไหมอย่างที่เราเคยคุ้นเคยกันมันต้องไปสองหน้าหลังเนี่ย นะครับแล้วน้องก็คงรู้ดีว่านะครับเจ็ดเนี่ยนะครับ น้องแยกในใจได้ไหมพี่ว่าน้องเห็นสามที่อยู่ในรูทเนี่ย พี่ว่าน้องน่าจะมีไอเดียปิ้งขึ้นมาละว่าเฮ้ยมันก็คือสามบวกสี่แล้วป่ะ อ่านะครับโอเคไหมทุกคนพี่ขอเอาสอง ตัวหนึ่งมาเขียนตัวนี้ก่อนนะอ่านะครับ เนี่ยมันจะเสียเวลาตรงนี้ที่พี่ตุ๊กบอกเสมอว่าน้องจะเสียเวลาตรงนี้ซึ่งแต่ละคนนะประมวลผลได้ไม่เท่ากันหลายคนที่เคยเจอมาบ่อยๆเนี่ย น้องประมวลผลปุ๊บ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 จบไปแล้วแต่หลายคนยังแบบ อืม อืมค้างอืมค้างนึกออกไหมมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับพี่ถึงบอกไงว่าจุดเนี้ยพี่จะทำไงให้ทุกคนเนี่ยราบรื่นเหมือนกันนั่นหมายความว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองติดเนี่ยน้องไปวิธีอื่น โอเคไหม นี่แหละคือจุดแตกต่างของการสอบแข่งขันคือมันมีคนติด ติดแล้วบางทีติดอยู่นาน เขาขยับทีละนิดละนิดละนิด โอเคไหมนะพี่ค้างไว้ให้น้องดูตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยมันคือจุดจุดหนึ่งเลยที่มันเป็นการสอบแข่งขันเพราะฉะนั้น พี่ถึงบอกว่าพี่จะพาน้องเนี่ยข้ามอุปสรรคตรงนี้ไปเลยให้พ้นเลยนะครับได้อย่างง่ายๆเลยนะครับแต่ในนี้พี่มาพี่มาที่ทางนี้แล้วพี่ขอไปให้จบก่อนนะ ทีนี้น้องเห็นว่านะครับตัวหนึ่งมันเป็นสามตัวหนึ่งเป็นสี่กำลังสองอ่ะนะครับตัวเนี้ย แล้วสี่อ่ะนะครับมันก็ต้องเป็น รูทสี่กำลังสองอ่ะ เจ็ดเป็นสามบวกสี่นะเรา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 ค่อยๆไต่ระดับมานะเจ็ดเป็นสามบวกสี่แต่สามก็คือรูทสามกำลังสอง ก็คือสาม สี่ก็คือรูทสี่ กำลังสองซึ่งก็คือสี่ใช่ไหมรูทสี่กำลังสองก็คือสี่นะครับยกกำลังสองแล้วรูทหลุด โอเคไหมครับ แต่ว่านะครับน้องเห็นว่านะครับ รูทสี่คืออะไรนะพี่ขอมาผุดมาผุดตรงนี้แล้วกันนะครับ รูทสี่เนี่ยมันก็คือสองนั่นเองครับมันคืออันเดียวกัน โอเคไหม มันคืออันเดียวกันนะครับรูทสี่มันคือสองอีกครั้งนะรูทสี่คือสองมันพี่จะเขียนสองหรือเขียนรูทสี่ในความหมายเดียวกัน เรียบร้อยครับงั้นคงจะจบแล้วนะงั้นพี่กลับไปที่ตรงนั้นนะครับน้องคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่างั้นแสดงว่าตรงนี้นะครับพี่ก็เปลี่ยนสองตรงนี้ให้เป็นรูทสี่ได้ไหมได้ไหมได้ไหมนะครับนะพี่เราบอกนะ คนจะเห็นว่านะครับ โอ้โหนะครับเนี่ยกว่าที่มันจะมานะทุกคน นะ คือถ้ามันอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยมันคงไม่ค่อยตลกสักเท่าไหร่นะครับนะพี่ไปต่อนะทุกคนนะครับนะพี่ขอลบบางส่วนออกนะใส่รูทเข้าไปก่อนนะครับแล้วตรงนี้เป็นรูทสามน้องอย่าเพิ่งไปแตะมันนะ ข้างในนะครับ เจ็ดตรงนั้นนะครับมันก็คือรูทสี่ใช่ปะล่ะนะครับยกกำลังสองใช่ไหมเมื่อกี้ที่พี่ทำให้ดูนะบวกกับรูทสามทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหม โอเคไหมตรงนี้มันคือเจ็ดนะ รูทสี่กำลังสองคือสี่แล้วก็รูทสามกำลังสองก็คือสาม สี่บวกสามเป็นเจ็ดถูกต้องไหมนะครับ ได้ยังนะครับงั้นพี่ตุ๊กตรงนี้ใส่ต่อนะ แล้วมันก็เป็นลบด้วยฟอร์มเทียบฟอร์มหน้ากำลังสองอ่ะพี่รายงานไว้แล้วกันครับ หน้ากำลังสองนะครับ บวกหลังกำลังสองนะครับลบด้วยสองหน้าหลังใช่หรือยังนะครับใช่หรือยังครับทุกคน อ่ะทุกคนนะครับเป็นหน้านะครับโอเคไหม ลบด้วยหลังนะ ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมนะถ้าใครไม่รู้ตรงนี้น้องกลับไปดูคลิปลบ b กำลังสองใช่ไหม a กำลังสองนะครับลบด้วย สอง เอ บี ใช่ปะล่ะ แล้วบวกด้วย b กำลังสองใช่ไหมหรือที่น้องท่องกันว่าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง ไอ้บวกหลังกำลังสองนั่นแหละคืออันนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็จะยุบตรงนี้ออกมาได้นะครับทีนี้สิ่งที่อยู่ในรูทเนี่ยนะครับน้องเช็คให้ดีก่อนนะครับรูทสี่เนี่ยมันมากกว่ารูทสามใช่ไหม เวลาที่มันลบกันน่ะน้องจะต้องจัดให้มันน้องจะเอาไปรูทสามลบรูทสี่ไม่ได้นะ มันให้มันถอดออกมานอกรูทไม่ได้นะเวลาถอดมานอกรูทเนี่ยมันจะต้องเป็นเป็นจำนวนบวกนะครับ น้องถึงจะถอดได้นะครับงั้นตอนนี้พี่เช็คเรียบร้อยแล้วว่าเอาตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนะครับแล้วลบด้วยตัวที่น้อยกว่าแล้วยกกำลังสองแบบนี้พี่ถอดออกมาได้นะครับงั้นถอดออกมาได้นะครับเวลาที่มันหลุดออกมานอกรูทแล้วเนี่ยนะครับ ก้อนนั้นที่หลุดออกมานอกรูทเนี่ยมันจะกลายเป็นนะวงเล็บนะครับรูทสี่นะครับลบด้วยรูทสาม ทีนี้สิ่งที่คาอยู่ในรูทเนี่ยคืออะไรครับมันก็คือรูทสามเนี่ยออกมาไม่ได้ใช่ไหม อ่านะครับจบครับแค่นี้เองนะครับ ถามพี่ตุ๊กไหมเดี๋ยวพี่แจ้งให้ละเอียดอีกนิดนะเดี๋ยวน้องแบบว่าไม่เห็นภาพนะครับไอ้ยกกำลังสองเนี่ยพี่เคยบอกแล้วว่าถ้าน้องงงเนี่ยกำลังสองเนี่ยมันก็คือมีตัวที่เหมือนกันนะอยู่สองตัว นี่ไง เดี๋ยวเพื่อนหลายคนบอกว่า พี่หนูงงค่ะนะครับหนูหมุนค่ะก็ไม่ต้องหมุนหรอกมันก็คือ เวลายกกำลังสองเนี่ยมันจะมีตัวที่เหมือนกันเป๊ะเนี่ยอยู่สองตัว เวลาน้องถอดรูทออกมามันก็จะออกมาตัวเดียว อ่ารูทสี่ข้างในวงเล็บก่อนนะรูทสี่ลบรูทสามนะครับ หลายคนบอกว่า พี่ตุ๊กคะเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะต้องมีสองอันคูณกันแล้วมีวงเล็บเนี่ยหนูเห็นแล้วค่ะรูทสี่ลบรูทสามค่ะ พี่ตุ๊กหนูตอบช้อยสาม ผิดนะครับน้อง <laughs> ผิดนะน้องดูดีนะมันผิดนะ ผิดนะครับ น้องกลับไปดูอีกทีนะของเราเนี่ยมันเป็นรูทซ้อนสองชั้นนั่นน่ะ น้องเห็นเปล่า อ่านะครับ เห็นไหมนะครับข้อนี้ทำช้อยมาดีมากเลยน้องเห็นไหม เพราะบางคนคิดเยอะๆแล้วเนี่ยตามมาลายคิดเยอะๆแล้วตามมาลายแล้วมันจะเอาแล้วนะมันมันมันเหนื่อยแล้วฉัน หนูเหนื่อยเต็มที่แล้วค่ะหนูล้าเหลือเกินหนูจะตอบแล้วค่ะหนูเห็นรูทสี่ลบรูทสามหนูก็จะตอบแล้วค่ะพี่นะครับ น้องก็บอกว่านี่ไงก็ตรงเป๊ะๆเลยรูทสี่ลบรูทสามเนี่ย น้องเห็นไหมนะครับมันต้องมาตอบอะไรนะครับมันต้องมาตอบช้อยห้า โอ้โห น้องเห็นไหมนะครับ ในข้อนี้ออกแบบมาดีมากๆพี่ขอชมเลยนะครับออกแบบมาดีเหลือเกินนะครับ น้องดูเลยครับนะเนี่ยครับเหนื่อยล้าก็มีคำตอบให้นะเธอเหนื่อยล้าใช่ไหมนี่มีคำตอบให้นะครับมันต้องไปรู้ซ้อนรู้นะน้องเห็นเปล่า และรู้สี่มันคือสองนะครับความหมายเดียวกันนะโอ้โห สุดยอดนะ